ในอดีตนั้นนักโทษในเรือนจำกลางบางขวางจะรักผู้คุมมาก
อืม
เมื่อมีการกระทำความผิดเกิดขึ้นให้นักโทษซัดผู้คุมไม่มีครับ
อืม
บอกเลยว่าผมเคยถามนักโทษคนหนึ่งเป็นพันเอกว้าแดง เขาบอกว่าในวันนั้นที่ผมขอให้เจ้าที่ทำ เจ้าที่ทำให้ผมแล้ว แล้ววันเนี้ยผมจะมา เล่นงานเจ้าที่ผมก็ไม่นักเลง ผมไม่ทำ
อืม
แล้วก็มีระดับผู้บริหารในกรมเนี่ยเป็นคนถามเขาเอง ว่าเจ้าที่คนนี้ทำอะไรแบบหนึ่งสองสามไหมเขาบอกว่าถามแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็ตายหมด
อืมอ่ะแล้วถ้าเจ้าหน้าที่คือผู้คุมมีความผูกพันกับนักนักโทษอะนะคะ ผูกพันเนี่ยอะไรที่ทำได้เพราะความผูกพันหรืออะไรที่แม้จะผูกพันก็ทำไม่ได้มีไหมคะ
คืออย่างนี้เรื่องเรามีความผูกพันไม่ผูกพันเนี่ยกับนักโทษ
อ่า
ทำในสิ่งที่กฎหมายอนุญาตให้ทำระเบียบอนุญาตให้ทำเช่น
อืม
นักโทษบอกป่วยสิ่งที่เราทำได้ก็คือ ให้เจ้าหน้าที่พาไปพบแพทย์หรือพบหมอพบพยาบาล
อ่า
ที่สถานพยาบาลต้องการยาก็ให้แพทย์เป็นคนจ่ายให้หมอเป็นคนจ่ายเท่านั้นเองครับ
อืม
ถ้าทำอย่างอื่นไปซื้อมาด้วยความเมตตาอยากได้
อืม
ยาชนิดนั้นยาชนิดนี้นั่นคือผิดทำไม่ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวเจ้าหน้าที่เองเนี่ย
อืม
จะต้องมีความรอบรู้ในเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการคุมคนทุกอย่าง
ค่ะ
นะครับรวมทั้งกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับพรบอุ้มหายซึ่งมาใหม่ในวันนี้
อืม
นะครับแต่ว่าเนื่องจาก คนที่เข้ามาอยู่ในเรือนจำวันนี้มันเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมภายนอก
อืม
เจเนเรชันของคนภายนอก มันติดตัวคนที่มาเป็น ลูกค้าเรือนจำ
อืม
มาด้วย
ลูกค้าเรือนจำคือนักโทษ
ใช่ครับ
อ่า